สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาโดนใจ พบกับผมปีใหม่เช่นเคยนะผมแน่นอนว่าต้องมีรถสวยๆนะครับมารีวิวลูกค้าได้ชมกันนะผมสำหรับวันนี้นะครับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานสักคันนึงนะครับวันนี้บอกเลยว่าจัดไปอย่าให้เสียนะครับผมกระบะที่นำมารีวิววันนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพ 95% น้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นรถกระบะที่บอกเลยว่าเป็นแบรนด์ฮิตแบรนด์ฮอตเลยตอนนี้นะครับผมสำหรับด้านข้างผมนะครับคือเจ้า Mitsubishi Triton Mega Cab GLX 2.5 ปี 2019 สุดหล่อคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผม และนี่คือเจ้า Mitsubishi Triton Mega Cab 2.5 GLX ปี 2019 นะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยจัดนะครับผม เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันเลยนะว่าคันนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะครับผมมา คันนี้นะครับบอกเลยว่าแค่เห็นด้านหน้านี่ก็หล่อแล้วนะเพราะตัวนี้เขาเรียกว่าไททันตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับผมคันนี้นะมาพร้อมกับสีเทานะครับผมสีนี้ไม่ค่อยมีเห็นนะครับผมเพราะว่าเป็นสีพิเศษนะครับเขาเรียกว่าสีเทาไทเทเนียมเกรย์นะครับผมนี่ฮะเป็นสีพิเศษเฉพาะ Mitsubishi เท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหสีนี้เงาฉ่ำมากนะครับผมและคันนี้นะบอกเลยว่ารถสีเดิมนะไม่เคยทำสีเลยสภาพนี่โอ้โหใหม่มากนะครับผมนี่ฮะมาพร้อมกับไฟหน้า คันนี้นะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลยนะครับผมเป็นรถกระบะแต่ว่าไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับชุดโครเมียมในโคมนะนี่ฮะดูโคมไฟหน้าของเรานะหูยใสแจ๋วเลยนะครับผมใสมากนะครับมาพร้อมกับกรอบโครเมียมนะครับผมนี่กรอบโครเมียมเพิ่มความหรูหราเข้าไปนะครับและที่สำคัญคือคันนี้นะครับมีไฟตัดหมอกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะเป็นยังไงนะหูยสวยๆเลยนะครับคันนี้นะบอกว่าเลยว่าใครที่ชื่นชอบรถรุ่นนี้นะต้องจัดแล้วนะครับผมนี่ฮะกระจังหน้านะครับผมแบบรังผึ้งระบายความร้อนได้ดีนะครับผม โลโก้มิตซูบิชินะบอกเลยว่าโอ้โหโดดเด่นนะครับผมคันนี้ตัวเตี้ยหน้าหล่อนะผมใครที่หารุ่นนี้อยู่นะห้ามพลาดเลยนะสำหรับด้านข้างนะบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยโอ้โหสวยงามมากนี่ดูล้อแม็กก่อนล้อแม็กใหม่เอี่ยมเลยนะล้อแม็กคู่ตัวนะผมล้อแม็ก คู่ตัวนะครับผมตัวนี้นะเป็นขอบ 16 นะครับผมมาพร้อมกับยางบริสโตนเลยนะผมบอกเลยว่าโอ้โห สวยงามมากรถเดิมจัดซุ้มล้อนี่หูแทบจะไม่มีขี้โคลนเลยนะผมรถเราบอกเลยว่า สวยงามนะคันนี้นะสภาพนี่หูยใหม่มากนะตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับตัวนี้เป็นแบบโครเมียมด้วยเพิ่มความหรูหราเข้าไปนะมีติดตัวรถด้านข้างนะบอกเลยว่ากว้างขวางมากนะตัวนี้ติดฟิล์มกรองแสงมาให้นะครับสีดำนะครับ 60-40% มาพร้อมกับกันสาดด้วยนะโหยสวยๆเลยนะผมบอกเลยว่าคันนี้เป็น Mega Cab แคปเปิดได้เดี๋ยวเราเปิดแคปให้ดูนะครับมา นี่เปิดมาแล้วโอ้โห เปิดได้เหมือน4ประตูเลยนะครับนี่ฮะกว้างขวางนะเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมภายในนี่บอกเลยว่าใหม่มากนะครับผมนี่ฮะสวยๆเลยนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะนี่รถสวยรถเดิมนะต้องเพชรคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะครับผมนี่ดูครับน็อตประตูนะครับผมไม่เคยแกะเลยนะนี่ฮะดูรถกันง่ายๆเลยน็อตไม่เคยแกะเลย จุดแต้มสีจากโรงงานยังมีอยู่เลยนะครับผมรถสวยๆเลยนะนี่ฮะ ตัวที่พักเท้านะผมบอกเลยว่าแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะหรือว่าใช้งานน้อยมากนะผมคันนี้นะโหยภายในนะเบาะคงเบาะแคปนี่โอ้โหใหม่ๆเลยนะผมแผงประตูนะผมน็อตแคปด้านนี้นะผมก็เป็นรอยแต้มรอย mark เดิมนะผมน็อตประตูนี่ฮะไม่เคยแกะเลยนะรถสวยเดิมแบบนี้นะผมบอกเลยว่า มีที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะผม การันตียืนยันความเดิมไม่เดิมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกจุดหนึ่งจุดนี้บอกเลยว่าใครที่ซื้อรถต้องดูกันจุดนี้นะครับผมนี่ฮะ เขาจะแกะตรงนี้มานะครับหลายๆคนว่าเอ๊ะเขาแกะทำไมเอ๊ะเขาแกะไปเพื่ออะไรนะเขาแกะดูอะไรกันนะวันนี้เราแกะดูให้เลยนะผมนี่ฮะ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นรอยอาร์คนะครับเป็นจุดอาร์คแต้มจากโรงงานนะครับผมรถที่สีเดิมนะผมจากโรงงานเนี่ยจะต้องมีรอยอาร์ครอยแต้มตรงนี้อยู่นะครับผมสำหรับรถที่ทำสีนะครับผมเขาก็จะต้องโป๊นะผมทำสีไม่ว่าทำสีหลังคาหรือว่าทำสีโครงรถเนี่ยตัวนี้จะต้องทำสีใหม่หมดเลยนะจุดแต้มจุดอาร์คจากโรงงานเนี้ยก็จะหายไปนะผม ดูรถง่ายๆนะครับดูแค่นี้ว่ารถเนี่ยได้มีการทำสีตรงนี้มาหรือเปล่าทำสีมานะบอกเลยว่า รถก็อาจจะประสบอุบัติเหตุมานะผมเพราะว่ารถเนี่ยทำสีนะบอกเลยว่าไม่มีใครทำสีคานหรอกนะผม อย่างน้อยๆเนี่ยรถต้องอาจจะพลิกคว่ำมานะผมหรือว่ากิ่งไม้อาจจะล้มทับนะถ้าทำสีคานตรงนี้ได้นะครับผมบอกเลยว่าดูง่ายๆเลยดูแค่ตรงนี้นะครับคือรถเดิมสวยสามารถซื้อได้นะครับนี่ฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผม สำหรับด้านท้ายรถนะครับบอกเลยว่ากระบะของเราเนี่ยบรรทุกของได้อย่างจุใจอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการเอารถไปต่อยอดธุรกิจนะเอารถไปบรรทุกสิ่งของนะครับหรือว่าขนคนงานนะบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยจุได้อย่างจุใจอย่างแน่นอนนะครับบรรทุกได้อย่างเยอะอย่างแน่นอนนะครับผมมาดูกันเลยนะคันนี้มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์นะครับคู่ตัวเลยนะครับผมของ Mitsubishi Motor เลยนะครับผมไม่ใช่ของข้างนอกเลยนะผมอันนี้เป็นของแท้ศูนย์เลยนะบอกเลยว่าโหสภาพกระบะไลเนอร์นี่ใหม่มากนะผมใหม่จัดเลยนะสวยๆเลยบ่งบอกเลยว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะครับผมมาดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายดวงใหญ่นะครับผมดวงใหญ่นะบอกเลยว่าเป็น LED ด้วยนะครับผมตัวนี้นะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยในโคมเลยนะไฟท้ายใส่เจ๊ะเลยนะครับผมมาพร้อมกับนี่เลย กันชนท้ายนะครับผมขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมและตัวนี้ก็เป็นเบ้ามือจับแบบโครเมียมนะครับผมมาพร้อมไฟเบรกดวงที่3เพิ่มความปลอดภัยให้คุณลูกค้าอีกนะนี่แล้วรถของเรานี่สวยเดิมนะมาดูด้านท้ายว่าเดิมขนาดไหนเดิมไม่เดิมด้านท้ายดูยังไงอ่ะดูกระบะท้ายก่อนว่าน็อตเนี่ยเคยแกะไหมนะซ้ายขวาเคยแกะไหมนะผม ด้านท้ายรถฝั่งขวาเนี่ยเขาเรียกว่าแก้มท้ายเนี่ยมีรอยอาร์คจากโรงงานแบบนี้ไหมนะครับผมรอยอาร์คจุดแต้มยังอยู่ไหมนะมีรอยพับตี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 ไหมฮะถ้ามีนี่แสดงว่ามันพับทำสีมานะรอยเดิมต้องเชื่อมอย่างเนียนๆแบบนี้นะซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะ ต้องเหมือนกันด้านนี้ก็เหมือนกันนะว่า จุดแต้มสีจากโรงงานเนี่ยต้องมีเหมือนกันนะผมนี่สวยๆเลยนะครับผมมา เดี๋ยวเรามาดู ออปชั่นภายในรถกันต่อนะครับว่ารถรุ่นนี้ภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยมีออปชั่นอะไรน่าสนใจกันบ้างนะผมจะตามมาเลยฮะสำหรับภายในผู้โดยสารนะครับบอกว่าเลยว่าให้ออปชั่นมาเนี่ยครบคันเลยนะครับผมแล้วก็ภายในผู้โดยสารเนี่ยกว้างขวางมากนะครับผมเหมือนขับ4ประตูเลยนะครับผมนั่งอย่างสบายมากคนขับก็นั่งสบายผู้โดยสารก็นั่งสบายแถวหลังก็บอกเลยว่านั่งได้อย่างสบายอย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเริ่มจากด้านข้างนี้เข้ามานะครับผมนี่ฮะชุดแผงประตูนะครับผมคันนี้เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะครับผมนี่ฮะ ระบบไฟฟ้ารอบคันมาพร้อมกับคอนโซลตัวนี้นะครับทำมาได้อย่างลงตัวมากวิสัยทัศน์ในการมองนะครับพอดีเป๊ะเลยนะเพราะว่าบางรุ่นบางคันเนี่ยตัวคอนโซลเนี่ยจะสูงไปนะครับผมอาจจะมองไม่เห็นได้อย่างไม่ชัดนะตัวนี้ทำมาได้อย่างลงตัวมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผมคันนี้นะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะฝั่งผู้โดยสาร1ลูกนะครับผมแล้วก็ฝั่งคนขับตรงพวงมาลัยอีก1ลูกนะครับผมตัวนี้นะคันนี้นะผมเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับผมแบบนี้นะผมกุญแจรีโมทนะครับผมนะ คันนี้นะเป็นรถรุ่นใหม่แล้วนะครับถ้าคุณลูกค้านะสตาร์ทรถเสียบกุญแจไปบิดกุญแจ รถไม่ติดไฟติดอย่างเดียวรถไม่ติดนะครับ รถรุ่นใหม่นะครับ safety ดีมากเราต้องเหยียบคลัตช์ก่อนและกดสตาร์ท รถถึงจะติดนะครับผมบอกเลยว่าความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ บางทีเราคาเกียร์อยู่สตาร์ท ชนเลยก็มีนะผมคันนี้ safety ดีมากนะอ่ะมาดูออปชันภายในกันบ้างนะครับผมคันนี้นะครับเป็นเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะครับผมตัวนี้นะนี่ฮะแล้วก็มาพร้อมกับระบบแอร์แบบ manual นะครับผมจะบอกว่าแอร์รถยนต์มิตซูบิชิเนี่ย เย็นเฉียบถึงใจเลยนะผมรถกระบะเนี่ยบอกเลยว่าแอร์นี่เย็นฉ่ำเลยนะผมเข้ามานะผมรถร้อนๆเนี่ยเปิดแอร์ไม่ถึง5นาทีนะครับบอกเลยว่าเย็นเฉียบนะครับผมนี่คือข้อดีของรถมิตซูบิชินะบอกเลยว่าแอร์นี่เย็นเฉียบอย่างแน่นอนนะครับผมรถกระบะมิตซูนะครับผมคันนี้นะมาพร้อมแบบเกียร์แบบ manual 5 speed นะ6เกียร์ถอยนะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้จะเป็นเกียร์แบบ5 speed นะครับผม ภายในก็สวยงามนะครับผมเบาะนะครับเบาะเป็นเบาะผ้าแบบ2สีนะครับผมเบาะก็ยังใหม่อยู่เลยนะบ่งบอกว่าใช้งานน้อยกลิ่นใหม่นี่อยู่เลยนะผมใครที่อยากมาลองดูรถตัวจริงเนี่ยจะรู้เลยว่ารถคันนี้มันใหม่มากนะนี่ฮะพวก เก๊ะวางของนะผมยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะผมใช้งานมาน้อยมากนะครับผมนะสวยๆเลยนะผมและคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับผมมาพร้อมกับ multifunction พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงปรับขึ้นหาโหมดได้นะครับผมคันนี้นะครับรถปี 2019 นะครับแน่นอนว่าเลขไมล์เนี่ยน้อยมากนะผมคันนี้นะเลขไมล์นะครับวิ่งเพียง 11,000 กิโลเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าไมล์จริงไมล์แท้อย่างแน่นอนนะครับผมนี่ฮะเลขไมล์นะแค่หมื่นเดียวนะผมรถสวยๆแบบนี้นะผมบอกเลยว่ามีที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะครับผมระบบไฟฟ้าทั้งคันพับเก็บกระจกไฟฟ้าหมดนะครับออปชั่นดีเยี่ยมบอกเลยว่าโอ้โหหาไม่ได้แล้วนะผมรถสวยๆแบบนี้นะผมเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์แล้วก็ภายในห้องเครื่องกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรแบบไหนนะครับว่าจุดดูรถโดนชนไม่ชนมาเขาดูตรงไหนกันนะครับในห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวตามมาเลยนะครับผม คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบดีเซลนะครับผมแบบ4สูบ 16 วาล์ว 128 แรงม้านะครับผมบอกเลยว่าให้อัตราการเร่งที่ดีประหยัดน้ำมันนะครับผมรถสวยเดิมนะครับเขาดูกันตรงไหนนะครับผมอ่ะเริ่มแรกเลยนะครับเราจะดูกันที่ฝากระโปรงก่อนนะครับผมฝากระโปรงซ้ายขวานะครับน็อตมีรอยแกะไหมสีเป็นสีเดิมไหมนะครับผมแบบนี้นะครับผมหรือว่าด้านข้างตรงแก้มตรงนี้นะครับผมว่ามีรอยขันไหมแก้มได้เปลี่ยนมาไหมนะครับผมแก้มหน้าได้เปลี่ยนมาไหมซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับผมและที่สำคัญคือคานนะครับผมน็อตคานนะครับผมซ้ายขวานะครับผมโดนแกะไหมนะครับผมเป็นรอยไหมนะน็อตตัวสกรูเนี่ยเขาได้ขันมาไหมนะเพราะว่าปกติแล้วรถด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีการขันนะครับผมถ้ารถไม่เคยซ่อมนะครับผมซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยเดิมจากโรงงานนะผมจุดแต้มจุด mark สีจากโรงงานนี่อยู่ครบเลยนะครับผม ที่สำคัญคือคันนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบเบรกแบบ ABS ด้วยนะครับ ป้องกันล้อล็อกขณะเบรกนะ เสริมแรงดันน้ำมันเบรก กระจายแรงดันน้ำมันเบรกนะครับ รถคันนี้มีครบเลยนะครับผมบอกเลยว่าโหยระบบความปลอดภัยนี้จัดเต็มเลยนะผม ฝากระโปรงเดิมคู่ตัวเลยนะผม ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้ไว้ใช้งาน คือคันนี้นี่บอกเลยว่าโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูราคาและโปรโมชั่นเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้กันต่อนะครับ สำหรับราคาโปรโมชั่นเจ้า Mitsubishi Triton Mega Cab 2.5 GLX ปี 2019 คันนี้นะบอกเลยว่าเราจัดราคาสุดแสนจะพิเศษเลยนะผมหาไม่ได้อย่างแน่นอนนะผม คันนี้อย่างที่บอกไปนะผมป้ายแดงนะผมออกมือหนึ่งเนี่ยราคา 632,000 บาทนะครับผมวันนี้นะเอาใจคุณลูกค้านะครับที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะผมปกติแล้วเราขายกันอยู่ 499,000 บาทใช่ไหมครับวันนี้เฉพาะคลิปวิดีโอนี้นะครับผมคุณลูกค้าคนไหนอยากได้นะผมจัดราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยท้าลมฝนไปนะคันนี้เอาไปเลยคิดว่าเอาไปแบ่งกันใช้นะ ราคาพิเศษเพียง 459,000 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดนะผมราคา คลิปวิดีโอนี้นะผมโปรโมชั่นวันนี้นะ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าถูกกว่าป้ายแดงเท่าไหร่นะครับผมเกือบ 200,000 นะคุณลูกค้าไปดูว่าความคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ย มันมากขนาดไหนนะครับคันนี้นะบอกเลยว่าสุดจัดนะผม 459,000 บาทเท่านั้นนะครับผมลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนได้สดได้ปรึกษาเราได้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดที่เบอร์ 0987464945 นะครับเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา1นะครับหรือว่าจะ add ไลน์นะครับตามลิงก์ของเรานะครับที่เราทิ้งไว้ให้นะครับก็สามารถ add มาได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าช้าหมดอดได้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton สุดหล่อคันนี้นะครับผมโอเคนะผมถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยละกันนะครับผม บอกเลยว่าเราจะได้นำรถสวยๆนะครับมารีวิวและจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าได้รถดีๆไว้ใช้งานที่ราคาไม่แพงอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ